รอข่าวพี่หม่ำเอาได้เลย
มา
หม่ำ ได้ข่าวว่าต่อว่าต่อขานโนตบอกหมดศรัทธาสักแต่พูดฟังเถอะ
กูอดทนอดกลั้นนะ รักนะ ศรัทธาด้วย แต่วันนี้กูไม่ศรัทธาหรอก บอกตรง โนต สักแต่จะพูดมันไม่ใช่นะโนตเอ้ย เล่นต้องเล่นบวกอย่าเล่นลบ มันมีวิธีเล่นอีกเยอะ ชื่อเสียงสะสมมา 20-30 ปีนะถามหน่อยว่าโนต ถามหน่อยว่าโนต มึงคิดอะไรของมึงวะ กูไม่เคารพแล้วนะ บอกตรง คนอื่นเขามีครูบาอาจารย์คนอื่นเขามี ลูกพี่ลูกน้องเขามีลูกศิษย์ลูกหามึงพูดไปกันนะกันไหนคนอื่นเขาไม่ได้เข้าใจเปล่า ยุบซะไอ้คำว่าเชิญยิ้มเนี่ยโน๊ตเชื่อกู แล้วยังไม่ตั้งชื่อตัวเองลูกตัวเองด้วยไอ้โน๊ตจูเนียร์อะไรเนี่ย แล้วแต่ละคนเนี่ยโอ้โห ส้นตีนหมาทั้งนั้นเลยตลกเป็ดตลกไก่โน๊ตเอ้ย ขอบอก ไปเล่นหนังเนี่ย กันแน่กันแหนกูอีก อะไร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 ทาตัวเขียวคืออะไรวะ แล้วไปว่าไอ้หนงด้วยว่าหนังมึงไอ้นาครักมากมากมากนี่ มันจะเท่าไหร่มันจะเหมือนหลวงพี่เท่ง comeback ไหมโน๊ตเอ้ย พอแล้ว โน๊ตคนชื่อโน๊ตนี่ พอแล้ว ใกล้ไปอันนี้ใกล้ไปเอาออกไปหน่อย เฮ้ย ไกลไปไกลไปไกลไป ใกล้อีกแล้ว แค่นี้นะโน๊ต
สรุปว่าโนตอุดมหรือโนตเชิญยิ้ม
สรุปแล้วโน๊ตเชิญยิ้ม
ฮะ
โน๊ตไหนก็แกบอกว่าเชิญยิ้มอ่ะ
พี่โนตเชิญยิ้มเนี่ยเหรอ
ให้ยุบซ้ายคำว่าเชิญยิ้ม
ครูบาอาจารย์เนี่ย อะไรนะตะกี้ ครูบาอาจารย์
มีลูกพี่ลูกน้องลูกศิษย์ลูกหาไปกระแนะกระแหนเขาไม่ได้เข้าใจหรือเปล่าไอ้โน๊ตยุบซะไอ้คำว่าเชิญยิ้มอ่ะ
พอถึงตรงนี้เป็นอันจบเลย
ค่ะ
ตกลงคนละเรื่องใช่ไหม หรือยังไง อ้าว โน้ตเหมือนกัน หลุมดัก อ้าว